สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เช้านี้ครับพี่จ่ามาอยู่ หน้าคอกงัว พี่เต็มนะครับ อยู่บ้านยางเครือพี่น้องนะครับคอกงัวเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับ วัดยางเครือพัฒนาครับนี่ด้านหลังพี่จ่า นะครับเช้านี้บรรยากาศครึ้มสะลึมสะลือนะครับ หลังจากทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ฝนตก เบิดคืนพี่น้อง ตกแห้งเลยแต่เมื่อวานเนี่ยมือก็ครึ้มอาจจะตกอีก นะครับ หลายๆท่านก็ไปใต้ใกล้ใต้เขียดเมื่อคืนนี่ มันตกแต่ว่าฟ้าบ่เหลี่ยมนะครับ เช้านี้พี่จ่ามาอยู่หน้าคอกงัวไอเต็มนะครับอยู่บ้านยางเครือพัฒนา ตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ พี่เพิ่นจะแบ่งปันงัวแม่ลูก นะครับกับงัว เล่ งัว ทองเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะว่าพี่เพิ่นสิแบ่งปันงัวตัวใดพี่น้องครับก็ฝาก พี่น้องนะครับกดติดตามพี่จ่านะครับเป็นกำลังใจให้พี่จ่าพาพี่น้องไปเบิ่งงัวตามหน้าคอกนะครับสนใจตัวใดถึกใจตัวใดก็แบ่งปันไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับคอกงัวเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับวัด ยางเครือพัฒนาพระเพิ่นยางข้างหลัง บรรยากาศครึ้มสลือพี่น้องแล้วเบิ่งงัวนำกันครับว่าเพิ่นสิเปิดในราคาเท่าไหร่นะครับเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งงัวนำกันพี่น้องครับนี่อยู่หน้าคอกงัวเอ้ยเต็มนะครับอยู่บ้านยางเครือ คอกงัวเอื้อยเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
วัดยางเครือพัฒนานะครับ งัวเพิ่นหลายมื้อนี้เอาแบ่งปันราคาเบาๆนะพี่ก็
ค่ะ
5 โตงัวแม่ลูกงัวแม่สาวงัวแม่ทอง นะครับเบิ่งนำกันยาวๆนี่ครับเอาตัวแรกเลย ตัวนี้เป็นงัวบรามันลูกผสมครับงัวไทยกลางพาบรามันมาสีออกสีบักตาลสุกพี่น้องครับ มันอาจจะบ่มีแดดเด้อมันขึ่มมันอาจจะเป็นสีดำไปเลย ถ้าถือแดดสีหัวสีบักตาลสุกนะครับสีดำแดง นี่ครับท้ายสูงนะพี่ตัวนี้
135บวกค่ะ
135บวกครับงัวตัวแรกเปิดในราคาเลยครับพี่ราคา ตัวไหน
ราคา 35ค่ะ
35,000เนาะ
แม่นค่ะ
35,000พี่น้องครับงัวตัวแรก 35,000ต่อรองได้ครับท้ายสูง135บวกเคยไปดูจักโตครับพี่
2ค่ะ
เคยไปดูกับ2โตเนาะ ตอนนี้เพิ่นสมบ่ครับ
ผสมได้2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
2 เดือนกว่าผสมตัวไหนมาครับ
ผสมพ่อพันธุ์อยู่ในคอกนี่ล่ะค่ะ
พอพันธุ์อยู่ในคอกเลยเป็นงัวในคอกเลยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้2 เดือนนี่คือว่ามีอาการหยังเลย
บ่มีอาการหยังค่ะ แต่ผสมค่ะ
โอ้สมมา2 เดือนกว่าตัวท้องมั้งครับตัวนี้
ยังบ่ทันตรวจค่ะ
ยังไม่ได้ตรวจนะครับเนาะ
ค่ะ
35,000พี่น้องครับ ก็คืองัวตัวนี้เป็นงัวคอกเพิ่นนะครับเพิ่นมีพอพันธุ์อยู่พอพันธุ์บามันจักตัวพี่ บางทีมี
5 โตค่ะ
หาตัว ตัวนี้สมบามันวะ
ค่ะ
สมบามันมากพี่น้องครับนี่สีนี่โครงสร้างงามขนเหียนพี่น้องครับงามถ่ายสูง135บวกฝนตกแล้วลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันบ่เป็นหยัง นะครับโทรศัพท์พี่จากันน้ำมาอยู่ งัวเคยดูกับ2ตัวครับพี่น้องสดใส จมูกสีดำหมวกฉีกบอแวงครับหูฟังสายนะเขาเจ้านายติดแท็กหูมานะครับ มีเขาน้อยนึงเห็นปะ นะครับจีบเล็บงาม นี่ครับเขา ลูกชัดเจนเลยเคยไปดู2ตัวชัดเจนเขาทีเลยพี่น้อง ผสมพอพันธุ์เจ้าของพอพันธุ์บรามันเพิ่นก็มีหาโต
ค่ะ
นะครับใส่2 เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
บ่มีอาการอิหยัง
บ่มีอาการหยังค่ะ แต่ผสมมา
เบิ่งน้ำกัน นะแต่ว่าในตัวทองนะพี่น้อง นี่ครับอาเพศสีดำ พ่วงหางสีดำนะครับเป็นงัวสีออกบักตาลสุก สีออกดำๆสีบักตาลสุกพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีแดดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละมันก็เลยบ่ <laughs> สีแดงก็เลยบ่โผล่ มันเลยเป็นดำใส่กันเลยพี่น้องเลยเอาเบิ่งน้ำกันนี่ครับ บรรยากาศฝนลิ่นครับ ตอนนี้ก็4 โมงเช้า โตแหลกครับถ่ายสูง135บวก เต็มเพิ่นห้องไว้ นะครับ 35,000ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้พี่น้องนี่หน้าคอกเพิ่นงาม ขนเหียนลำโตยาวครับพี่น้อง หัวเครื่องดำมีดูกับ2โต นี่ครับน้ำลางพี่น้องครับงามสมส่วนกีบเล็บงาม พ่วงหางสีดำเพศสีดำนะครับ งัวตัวแรกครับ 35,000ต่อรองได้ครับประกันตำหนิเนาะพี่เนาะ
ค่ะประกันค่ะ
ขาถกขาถอนส่งส้มจม ผสมมาได้2 เดือนกว่า
ค่ะ
สมโตบามันมากนี่ครับ ได้2 เดือนกว่าแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่ายังว่าท่านได้ตรวจท้อง ไงงามพี่น้องครับสดใสนมมีสีเต่านะครับเนาะ
ค่ะ
มีติ่งมาพี่
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะ เป็นงัวขอกเพิ่นพี่น้องครับปนกันมาแล้วบ่เป็นหยัง งัวตัวแรก นี่ครับนมสีเต่าอีหลีบ่มีติ่งงามสดใสครับ พี่น้องอ่างดีอยู่งามอยู่ งัวตัวแรกมันบ่มีแดดให้เบิ่งนี่แหละ มันก็เลยเป็นกลายเป็นสีออกดำๆเนาะ
<laughs> ครึ้ม
ตามจริงมันจะเป็นสีบักตาลสุกได้งามถ้าถือแดดได้งาม สมได้2 เดือนกว่าแล้วสมบามันเจ้าของนี่พี่น้องเพิ่นมีบามันหาโต นะครับ2 เดือนกว่าบ่มีอาการนี้ยังเลย 35,000ครับงัวตัวแรกพี่น้องงาม สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับไอเต็มเอาต่อไปครับเบิ่งเศร้าเลยพี่ฝนก็เริ่มตกแห้งกันละ เศร้าเลยครับพี่น้องครับงามสีออกเปิ้นสีไหมหยังไม้ทองบ่
สีไหมค่ะ
สีไหมสีไหม หนาตับพี่น้องเอ้ยงวดจักปีครับปีกว่าบ่
ปี 5 เดือนค่ะ
ปี5 เดือน งวดสาว ผสมบ่ครับนี่
ยังค่ะ
ยังเนาะใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วล่ะ
ปี5 เดือนครับเปิดได้ค่าเท่าไหร่พี่
29,000ค่ะ
29,000
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องราคางัวสาว ซาโลเล่ครับพี่น้องสีไหมสีงาม ความหนานี่แข้งขาใหญ่ๆเลย ท้ายสูงเลยครับพี่120อะไร
125 บวกค่ะ
125บวกลบนะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง งัวสาวเรื่องงัวสาว นี่ผู้นักผู้ใดหาในสายเล่พี่น้อง นี่อยู่ในคอกงัวนี่มีอยู่คอกงัวเต็มมีพี่น้อง 29,000
ค่ะ
โอ้ยราคาเปิดพี่น้อง 29,000ครับเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดหาแม่พันธุ์เขาคอกงัวท้ายมันหมู <laughs> พูดครับ เงาหางไงครับพี่น้องครับ สีหางมันก็เป็นสีไหมล่ะสีเหล่ นะครับ งามงัว1 ปี 5 เดือน ไว้ไก่ผสมขวัญจับหมองนางทับนะครับ จีบเล็บงาม นมมียักษ์เนี่ยเนาะซีเต่านะครับ นี่ครับจมูก สนเข้าให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ้วนมันหมูพี่น้องถ่ายสูง125บวกลบลำโตยาวเนื้อหนังดีครับงัวเซาเล่ งัวแม่สาว1 ปี 5 เดือน เขาคือบ่ขึ้นพี่
เพิ่นเขาบ่ขึ้นค่ะ
เขาบ่มีบ่
หัวโล้นธรรมชาติค่ะ
โอ้หัวรุน เขาหัวรุนธรรมชาติพี่น้องอะ งัวตัวที่2ครับ29,000ต่อรองได้ ฝนกำลังมา แห้งขึ้นแห้งขึ้นว่าเป็นหยังเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อาจจะบ่แจ่มแนวว่าเป็นหยังนะครับทายได้ ขนาดบ่ท่วม <laughs> ทายได้ อ่ะเบิ่งฟังนี่ครับพี่น้องครับเบิ่งน้ำกัน29,000น่าสนใจเด้อพี่น้องงัวสาวนี่ เนื้อหนังเพิ่นดี นะครับเนื้อหนังดี สีงามนะครับ เนื้อส่วงเสาเพิ่นอยากอาจบ่ได้กินหญ้าอีหยังนี่เบิ่งน้ำกันประกันค่าทกค่าถอนคือเก่านะพี่น้อง
ค่ะประกันค่ะ
ค่าทกค่าถอนส่งสุดส่งจมนะครับเบิ่งไทย งัวแม่สาวงัวซาโลเล่นะครับ บ้านผู้ใดมองกำลังมองหางัวสายขุนนะครับเอาเป็นแม่พันธุ์ได้พี่น้องราคาเบาแห้งนะครับ เปิดไป29,000เองนะครับต่อยังต่อรองได้ได้พี่น้อง นะครับงัวสาวหน่อย อนาคตก็สิใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ นี่ผมทายยัง ลำโตยาวอันลาดพี่น้องเอ้ย เนื้อหนัง29,000ครับราคาเปิดราคาห้องต่อรองได้ โทรมาต่อรองราคาได้ก็ไปเต็มครับมันใจดีพี่น้อง บรรยากาศฝนตกเลยเปิดราคางัวบัดนี้ <laughs> ฝนตกลิ้นพี่ก็บ่ได้ใส่หมวกบ่เป็นสำบายบัด
<chuckles> ฝน บ่เป็นหยังค่ะ
บ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะ ตัวที่2เบิ่งให้หลายนะครับจีบเล็บงามครับประกันตำหนิขาโทขาถอนทรงสูงจมลำตัวยาวเนื้อหนังอ้วนนะครับพี่น้องหัวหลุนธรรมชาติ จมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับสนเข้าให้เรียบร้อยงัวปี5 เดือน อีกจักเดือนใกล้ผสมพี่ ประมาณจักเดือนสม
ประมาณ
ส่วนมาก
2
อีกประมาณ
ปี 2 ปีหั้นซั้นก็18 เดือนก็สมแล้วงัวเล่
18 เดือนเริ่มสม
แม่นค่ะ
เอา ประมาณ2 ปีหรือ18 เดือนพี่ว่าเพราะว่างัวพอพันธุ์เซาเล่ก็มีเห็นบ่
มีค่ะ
<laughs> มีเบิดทั้งพอพันธุ์บรามันทั้งมี29,000พี่น้องราคาเบาๆเด้อนี่ เงาหางเปเลียดเป็ดพี่น้องไงคุณไงไทย อยากให้เบิ่งตัวจริงอยู่แต่ว่าเอ้าพี่จ่าเป็นสื่อกลางให้มาเบิ่งกัน นะครับตัวจริงมันใหญ่ เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ ต่อไปครับเบิ่งราคาเบาๆลงอีกพี่บัดนี้ จักสิเบาเบากว่านี้บ่มี
<laughs>
<laughs> เบาแห้งตัวนี้เอามาตัวนี้งัวไทยกลางท้ายสูงเลยครับ
120ค่ะ
120เนาะ
ค่ะ
ประมาณ120ครับพี่น้องครับ20บวกพี่น้อง นี่ครับงัวไทยเฮา ติดแท็กหูพร้อม โอ้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้องนี่ครับแท็กหูประวัติเพิ่น ฟังใส่ อ่ะตกน้ำแล้วตัวนี้เปิดได้ค่าเท่าไหร่พี่
23,000ค่ะ ค่ะ
23,000ผสมเรียบร้อย
ผสมละค่ะ
จักเดือน
เดือนกว่าละค่ะ
เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
ผสมในเดือนกว่าแล้วผสมตัวใดมาจะพ่อพันธุ์เจ้าของ
พ่อพันธุ์ในคอกค่ะ
<laughs> งัวบนมีพอพันธุ์ไหล23,000พี่น้องครับฟังบ่ผิดนี่งัวตัวนี้ ผสมบามันเนาะ
ค่ะ
ได้เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับถ่ายสูง120บวกลบเคยไปลูกจักโตครับพี่
สองล่ะค่ะ
2โตเนาะเคยไปลูกกับ2โตนะครับแต่ติดกับตัวที่3ในทอง
ค่ะ แม่นค่ะ
23,000 ราคาเปิดมาเนี่ยยังต่อรองได้
แม่นค่ะ <chuckles>
<laughs> พี่น้อง นี่ครับผู้ใดมองหางัวไทย นะครับสดใสดอกพี่น้องครับ เคยมีลูกแล้ว2โตนะครับตอนนี้เพิ่นสมมาแล้วได้เดือนกว่าแล้ว แสดงว่าปล่อยใส่ฝูงเลยวะนี่ให้เจ้าหมูจัดการเลยวะ
แม่นค่ะ
<laughs> ผมเห็นเนาะมาถ่ายง่อยเพิ่นเห็นน้ำอยู่กับพอพันธุ์นะครับ มีพอพันธุ์หาโตคน พี่น้องเอ้ย มันน่าสิบ่รอดตัวนี้สมในเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
น่าติดไปแล้วล่ะนี่จมูกออกเป็นนาคเนาะจมูกออกเป็นงัวคล้ายๆกับเรพี่น้องสีออกน้ำตาล
แม่นค่ะ
ตรงหูฝั่งนี้มีแท็กหูพร้อม บ่ธรรมดาเด้ นะครับงัวลูกสองติดตัวที่3ในทอง สีนมสีเต่านะครับ เพศสีแดง พ่วงหางสีทองแดงเป็นงัวนาคนะพี่น้องครับออกนาคแน่ ขวัญจับหมองนางทับนะครับ งัวไทยถ่ายสูง120บวกลบ สมในเดือนกว่าละ สมพอพันธุ์ ของเจ้าของในคอกกันละ บนนาสิพลาดแล้วพี่น้อง <laughs> พอมันเป็นงัวคุ้มฝูงเนาะ ผสมแบบคุ้มฝูงเลยเนาะปล่อยซะเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
มีพอพันธุ์คุ้มฝูงไปเลยเดือนกว่าแหละนี่พี่น้อง บ่มีอาการยังเนาะเดือนกว่า
บ่มีอาการหยังค่ะแต่ผสม
ว่าน่าสิรอดดอกงัวไทย
แม่นค่ะ สมง่ายงัวแนวนี้
<laughs> เนาะ สมไงน่าสิบ่รอดเพราะว่ามันคุ้มฝูงอ่ะมันปล่อยใส่กันเลย
<chuckles> ปล่อยใส่ตามสำบายเพิ่นเลย
พอพันห้าโตตีพอพันบามัน
แม่นค่ะ
โอ้ เอาทาแล้วพี่น้อง23,000ครับราคาห้องราคาเบาๆมือนี้ครับพี่เต็ม ฝนตกมันมาก็เลยเปิดราคาเบาๆให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงหญ้าก็เริ่มร้ายแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาไปกินหญ้านะครับควันจับป่องนั่งทับครับดำรางมีเด้อพี่น้องผูนว่าไทย นุ่มสีเต่านะครับกีบเล็บงาม นี่ครับพี่น้องครับ งัวโตที่3นะครับน้ำมันกันไร ย่างไปใส่ละย่างว่าได้กินเนาะ เบิ่งน้ำกันประกันค่าถกค่าถอนนะพี่น้อง
ค่ะ ประกันค่ะ
รับประกันค่าถกค่าถอนส่งส้นส่งจมคือเก่านะครับ นี่ครับเบิ่งทายางโหลด งัวไทยผสมได้เดือนกว่าแล้ว นมสีเต่าครับประกันตำหนิ 23,000ครับราคาเปิดต่อรองได้อยู่ ผสมพอพันธุ์เจ้าของแล้วบ้ามันนะครับ ต่อไปไปเบิ่งงัว ชุดสุดท้ายครับเป็นงัวแม่ลูกพี่น้องก็หูแต่ละพี่
รู้เขาอยู่ค่ะ
<laughs> งัวแม่ลูกลูกตัวผู้ นะครับสีออกนวลสีนวลๆพี่น้อง โคมนี่พุ่นลูกเพิ่นไปกินหญ้าอยู่มันหิวแห้งโคมนี่ครับพี่เต็มเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับ
39ค่ะ
39,000ครับพี่น้องครับ 39,000 ต่อรองได้อะไรลูกคุณแม่ผมเนี่ย 39,000 ต่อรองได้นะครับ ลูกตัวผู้ แต่ว่าเป็นลูกแรกป่ะครับนี่
แม่นค่ะลูกแรกค่ะ
ลูกแรกแม่น สังเกตจากนมกับเขาเพิ่นความสด นี่ครับโคมนี่ 39,000 ครับราคาเปิด ท้ายเท่าไหร่ครับแม่มันสูง
122ค่ะ
122บวกลบครับนี่ งัวลูกแหลกครับพี่น้องครับ สีออกนวลๆแม่เพิ่นสีนวลนะครับ นี่เคยไปดูกันหนึ่งโตถ่ายสูง122บวกลบครับ งามเนื้อหนังมันดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะหนังดีค่ะ
มัวจอย เนื้อหนังดี นี่ครับลูกไส้พี่น้อง ลูกไส้เพิ่น นี่ครับไว้จักเดือนครับพี่
2 เดือนค่ะ
2 เดือนกว่าป่ะ2 เดือน นี่ครับพี่น้องครับปูได้มักสีนี่ นะครับโคมนี่ 39,000ครับราคาห้องต่อรองได้ งัวโคมแหลกของมือนี่มีโคมหนึ่งแหละว่าฝากพี่น้องนะครับราคาเบาๆเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นงัวลูกแหลกครับจมูกกับสีดำตรงกลางมีสีแจมสีน้ำตาลแจมพี่น้อง นะครับ กีบเล็บงามนะครับปากเพิ่นก็เป็นนะครับ ครับแก้วนะครับตามภาพ ลูกไส้สีออกนวลๆด้วยกันสีขาวๆนวลๆนะพวงหางสีดำ จมูกลูกไส้เพิ่นสีดำเนาะสีดำ
แม่นค่ะสีดำ
นะครับ โคมนี่งัวแม่ลูกลูกตัวผู้ งัวลูกแหลกพี่น้องครับ เนื้อหนังเพิ่นดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ <laughs> บ่จอย ไทยทั้ง122ขวัญจับหมองนางทับ อาจสิมืดแน่ครึ้มแน่พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ครับลูกชายเพิ่น หูบ่พี่
หู้ค่ะ
จับได้อีหลี หูครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเนี่ย เนื้อหนังพอดีงวดเถิกบ่เป็นหยังดอกสายขุน นะครับสายขุน ได้ไป2ตัวราคานี่ 39,000ครับราคาเปิดเพิ่น ต่อรองได้อยู่ดอกพี่น้องครับเนื้อหนังแม่เพิ่นดีครับบ่จอย นะครับบ่จอยนี่ครับลำตัวยาวๆครับอ่างดียงงัวลูกแหลก งัวลูกแหลกให้ลูกดีปานนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องงาม นมสีเต่านะครับปูน ยังบวมอยู่นะครับกีบเล็บงาม ประกันตำนี้ค่าทกค่าถอนเนาะพี่น้อง
ค่ะประกันค่ะ
ประกันให้เก่าเพศดำแดงครับแดงผ้าดำ เพิ่งถ่ายเพิ่น งัวไทยนะครับเลี้ยงง่ายๆเพิ่นได้มองหางัวไทย หญ้าบ้านเพิ่นหลายเอาไปเลี้ยงพี่น้อง <laughs> ว่ามันเครื่องตัดหญ้าเวลากิน
กินหญ้าเก่ง
เก่งกินเก่งงัวไทยบ่ผิดหวัง นี่ครับงัวโคมเด้องัวไม่ลูกลูกตัวผู้ นิสัยดีนะครับ 39,000ครับ เพศแดงผ้าดำนะครับ
ค่ะ
พ่วงหางสีดำ ลูกไส้ครับพี่น้อง หูทั้งแม่ทั้งลูก
แม่เพิ่นก็ผสมให้แล้วเด้ค่ะ
ได้ครับ
แม่เพิ่นก็ผสมให้ล่ะค่ะ
สมแล้ว
แม่นค่ะ
โอ้ผมลืมถามสมจังมือล่ะ
ได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่าอีก
แม่นค่ะ
แม่ผสมในเดือนกว่าสมตัวนี้ปะสมโตเพื่อน
แม่นค่ะ สมโตค่ะ
ได้เดือนกว่าแล้ว
แม่นค่ะ
โอ้เขาทาแล้วพี่น้องแสดงว่าซื้อ2ใน3เลยนี่
แม่นค่ะ <chuckles>
สมโตนี่ผมว่าน่าสิพลาดหรอกว่าพอพันเจ้าของเนาะเอาจนได้ละ
แม่นค่ะ
ปล่อยคุ้มฝูงเล่นบ่
ปล่อยเลยค่ะ
เอาพี่น้องโอ้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นบ่
<chuckles> ฝนก็เพราะฝนหวานนี้
อ่ะ โอ้เป็นหยังจบพอดี39,000ครับโคมนี่แม่จะสมในเดือนกว่าแล้วพี่น้องนะสนใจบ่
<chuckles> ค่ะ
เอาสมพอพันเจ้าของบ่น่าสิพลาดดอกนะครับฝนตกแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมกับพี่เต็มกับมีมาฝากพี่น้อง4ชุดนะครับราคาเบาๆทุกโตโทรมาหาเอื่อยพอโหลดพี่น้องไม่ต้องเกรงใจครับพี่เต็มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม